สวัสดีค่ะ คุณป้าพาถักฮอมโครเชต์นะคะ ก็มาเจอกันในคลิปที่2กับการถักเสื้อลำลองลายง่ายๆแบบนี้นะคะ ค่ะ มาเจอกันคลิปที่2เราก็จะมาเริ่มต้นงานกันเลยนะคะ เริ่มต่อจากเมื่อคลิปที่แล้วเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาดูกันเลยค่ะ มาดูการถักตรงช่วงลดตรงบ่านะคะ ตรงจะมีอยู่3แถวในการลดนะคะ มาดูเลยค่ะ เราเริ่มต้นก็ถักลายโปร่งตามปกติเรานะคะ ถักมา15ช่องนะคะ นี่จะเป็นช่องที่15เราจะรวบห่วงพร้อมกันนะคะ เราก็ข้าม1มา รวบแบบนี้นะคะ แถวที่2โซ่3เราก็จะพลิกงานกลับไป ลงตรงช่องนี้1หลัก รวบพร้อมกันแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ถักไปตามปกติ จนจบแถวเลยจะได้ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นวิธีการถักเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเราจะรวบห่วงพร้อมกันใน3แถวนี้นะคะ ก็จะได้งานแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ตัดไหมเลยให้เรียบร้อยเนาะ เป็นการถักซ้ำๆนะคะ คุณป้าจะไม่ทำให้ดู จะอธิบาย ก็คงจะเข้าใจกันเนาะค่ะ พอได้ครบ3แถวแล้วก็จะได้งานแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเชื่อมต่อ2ชิ้นเข้าด้วยกันนะคะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูการเชื่อมไหล่นะคะ เชื่อมตรงไหล่ก่อน แล้วก็จะมาเชื่อมตรงตัวนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังเสื้อเนาะ เราจะพลิกเอาด้านที่สวยนี้ไว้ข้างในนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหน้า เราจะพลิกเอาด้านที่สวยไว้ประกบกันนะคะ ด้านที่เราจะใช้งานเอาประกบกันไว้ด้านใน ด้านที่ ไม่สวยนะคะ จะอยู่ด้านนอกแบบนี้ เริ่มตรงนี้เลยค่ะ ตรงไหล่เลยนะคะ เราจะไม่เย็บสอยนะคะ เราจะใช้วิธีถักติดไปเลยเนาะ หรือใครถนัดแบบไหนก็ตามสะดวกเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเชื่อมให้ติดกันเนาะ แต่นี่คุณป้า จะชอบใช้วิธีนี้นะคะ โซ่หนึ่งค่ะ ให้หลักต่อหลักเลยนะคะ เป็นวิธีง่ายๆ เพราะฉะนั้นเวลาเราถักตรงบ่านี่เราจะต้องให้หลักเขาเท่ากันนะคะ ถักไปแบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆแบบนี้เนาะ เป็นการถัก X แต่ เราจะ ให้หลักต่อหลักแบบนี้นะคะ ค่ะมาแล้วมาดูด้านในค่ะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะดูสวยงามนะคะ ค่ะ ถักไปแบบนี้เลย คุณป้าสาธิตให้ดูเท่านี้นะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นกันค่ะ เราก็จะมาเริ่มตรงนี้ ถักไป แล้วก็ตรงตัวนะคะ ตรงลำตัวเนาะ เราก็จะถักแบบนี้ ตรงที่เรา ทำโซ่3ไว้ก็จะมีอยู่3หลักนะคะ จะ3หลัก2หลักก็ดูตามเนื้องานนะคะ ให้เขาเท่ากันเป็นใช้ได้เนาะ ค่ะ เท่านี้ก็คือการเชื่อมต่อ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการถักแขนเสื้อนะคะ ค่ะ เราก็เชื่อมต่อกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้งานออกมาแบบนี้ จากนั้นเราก็จะเก็บตรงรอบคอนะคะ เป็นลายง่ายๆค่ะ ก็ถัก X ให้รอบเลยนะคะ เพราะว่า ตรงนี้มันจะเป็นคอกลมเนาะ เราจะเก็บให้ เล็กๆแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาถักแขนกัน ไม่มีพิธีรีตองอะไรมากนะคะสำหรับตรงช่วงแขนคุณป้าจะใช้วิธีถักไปเลยนะคะ เราก็จะเริ่มต้น ตรงนี้เลยนะคะ เราจะเอาจุดต่อไว้ตรง ใต้รักแร้ แล้วก็ถัก X ธรรมดานี่ค่ะ ถัก X รอบเลยรอบแขน ต้องคอยระวังว่าอย่าให้งานเขาย้วยมากนะคะ ให้พอดีกับตรง ที่เราถักไว้ ถ้าเราอยู่หน้างานเราจะรู้นะคะ ตึงมากเราก็เพิ่มหลักเข้าไป เราก็จะถักแบบนี้นะคะ รอบแขนเลยค่ะ รอบวงแขนนะคะ นี่เดี๋ยวพอมา บรรจบกันเราก็ถักติดเลยนะคะ ถักง่ายๆแบบนี้เลยลงมือเลยค่ะ ค่ะเราก็ถักมาครบรอบหนึ่งแถว ก็จะได้งานแบบนี้นะคะ ต่อไปก็เริ่มต้นถัก ลายเหมือนที่เราถักมาเลยนะคะ ที่เราถักมาตรงตัวนี้นะคะ ตรงที่เป็นช่วงตัว ก็จะมีทึบ2แถวโปร่ง1แถวไปแบบนี้นะคะ ถักไปแบบนี้เลยค่ะ นะคะ จากนี้ไปก็จะเป็นลาย เหมือนตัวเสื้อนี้นะคะ ถักโดยรอบเลยถักวนไปจนได้เป็นตัวแขนนะคะ เดี๋ยวคุณป้า ตรงที่ เราเริ่มต้นถักนะคะเขาก็จะบานออก วิธีเก็บตรงที่เขาบานออกเราจะ ใช้เหมือนการลดแขนนะคะ อันนี้คุณป้าจะสาธิตนะคะ ถัก2หลัก แล้วก็รวบพร้อมกันแบบนี้นะคะเขาก็จะดรอปข้าวนะคะ อย่างเช่นตรงใต้รักแร้เขาบานออกเราไม่ต้องการเราก็จะถักแบบนี้ไป1ครั้งนะคะ หรือเราต้องการให้เขาบานเราก็ถักไปปกติเลยค่ะ ค่ะตามนี้เลยนะคะ ค่ะ เสื้อของเราก็เริ่มจะเป็น แขนยาวแล้วนะคะเริ่มถักออกมา คุณป้าจะสาธิตให้ดูเท่านี้นะคะ ให้เพื่อนๆไปถัก ซึ่งประกอบด้วยแถวที่เป็นทึบแบบนี้2แถวแล้วก็ โปร่ง1แถวถักสลับกันไปนะคะให้ได้ทั้งหมด29แถว หรือใครต้องการยาวความยาวเท่าไหร่ก็ตามสะดวกเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะ มาถักตรงปลายแขนนะคะ ตรงลายที่เป็นปลายแขนกัน เดี๋ยวคุณป้าให้ดูนะคะ นี่ค่ะเราจะถักไปแบบนี้ มาถึงตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ถักให้ครบค่ะเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ค่ะเราก็ถักแขนได้ตามที่ต้องการแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาถัก สลับสีนะคะทำปลายแขนนะคะ สำหรับสีที่เราจะทำให้เพื่อนๆสลับสีตามต้องการเลยนะคะใช้3สีแบบนี้ นี่เป็นสีที่คุณป้าจะใช้นะคะใช้กับเสื้อตัวนี้นะคะ เริ่มต้นคุณป้าจะใช้สีนี้ก่อนสีอ่อนก่อนนะคะ มาดูค่ะ แถวสุดท้ายจะเป็นลาย ทึบแบบนี้ นะคะ มาดูนะคะแถวแรกเราก็จะถักลายง่ายๆแบบนี้ค่ะคุณป้าจะใช้สีอ่อนก่อนนะคะ สำหรับสีตามสะดวกเลยนะคะชอบสีไหนสลับได้เลยค่ะ จะใช้อยู่3สี แถวแรกเราเริ่มต้นโซ่3พัน1ครั้งในหลักถัดไป แล้วก็โซ่2แล้วก็ข้าม1หลัก ก็พัน1ครั้งอีก2หลักถัดไปก็จะได้ลายแบบนี้นะคะ ลายง่ายๆเลยเนาะ ค่ะถักให้ครบแถวนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ค่ะพอเราถักครบแถวนะคะจะได้งานแบบนี้ มาดูแถวที่สองนะคะ เราก็จะเปลี่ยนสี นี้เพิ่มมาอีกหนึ่งสีนะคะ จะเป็นสี เข้มอีกนิดนึง ตอนแรกคุณป้าบอกว่าใช้3สีนะ ตกลงเป็น4สีนะคะ สีนี้ตามสะดวกเลยค่ะ เอาที่เราชอบนะคะ เราจะโซ่3พันหนึ่งครั้งลงในช่อง โซ่2พันหนึ่งครั้งอีก2หลัก ในช่องเดิม จากนั้นก็พันหนึ่งครั้งในช่องถัดไป2หลัก โซ่2พันหนึ่งครั้งอีก2หลัก จะได้ลายแบบนี้นะคะ เราจะถักแบบนี้เลยไปตลอดทั้งแถว พอครบแถวแล้วเราก็จะ ตัดไหมนะคะ แล้วก็เอาอีกสีหนึ่งขึ้นมานะคะ ค่ะ ทำให้จบแถวเลย เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ค่ะ พอเราถักครบแถวนะคะ ก็จะได้งานแบบนี้ ต่อไปเราก็จะเปลี่ยนสีให้เข้มอีกนิดนึงนะคะ หรือจะใช้ โทนสีแบบไหนก็แล้วแต่ชอบใจค่ะ ก็ถักเหมือนแถวที่สองนะคะ โยงมานี่เลย ถักเหมือนแถวที่สองเลยค่ะ จะได้ลายแบบนี้นะคะ ถักให้ครบแถวเลยค่ะ ก็จะเริ่มสวยแล้วนะคะ แขนเขาก็จะบานออกนิดนึงแบบนี้ ค่ะเราก็ถักมาถึงแถวที่3นะคะ ค่ะ แขนเสื้อเราก็เริ่มสวยงามแล้วนะคะเขาก็จะมีบานออกนิดนึงนะคะต่อไปมาดู แถวที่4แถวที่4ก็จะเป็นแถวสุดท้ายนะคะ มาดูเลยค่ะ เราจะเริ่มต้นงานแบบนี้เลย เริ่มต้นเราก็จะล็อกด้ายไว้ก่อนนะคะ พอเราล็อกด้ายเสร็จก็จะโซ่5พันหนึ่งครั้งลงในช่องเลย จะได้แบบนี้ ตรงนี้เราจะไม่จิ้มตรงนี้นะคะเราจะมาจิ้มในแถว ข้างล่าง แบบนี้ พันหนึ่งครั้งโซ่3จิ้มลงแถวข้างล่างนะคะ นี่ค่ะก็จะได้งานแบบนี้ แถวสุดท้ายเราก็จะถักแบบนี้ให้ครบแถวเลย ทวนนะคะตรงนี้จะเป็นโซ่3นะคะ แล้วก็โยงลงมาตรงนี้ เขาก็จะเป็นลายแบบนี้นะคะ ถักให้ครบแถวค่ะ ค่ะแขนเสื้อเราก็ถักเสร็จเรียบร้อยนะคะก็จะออกมาสวยงามแบบนี้เขาก็จะมีย้วยๆนิดนึงนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะคะถักเหมือนกันเลยคุณป้าจะไม่สาธิตให้ดูนะคะให้เพื่อนๆย้อนกลับมาดู ฝั่งนี้นะคะ ค่ะเสื้อเราก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะก็จะได้เสื้อออกมาแบบนี้ สามารถที่จะต่อยอดเป็นรายได้นะคะ ถักขายได้นะคะ ถักให้คุณหนูคุณน้องกันเนาะเพราะว่าช่วงนี้อากาศก็เย็นๆนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณป้าก็ต้องขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และก็ขอบคุณสำหรับการกดปุ่มขอบคุณนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ